คิ้วหายไปไหนอะ โอ้ อีกข้างอะโอ๊ยอะไรเนี่ย
ที่รัก คุณเป็นไรอ่ะ ไม่ฟินเหรอ
เปล่าไม่มีอะไร เฮ้ย ไปอยู่นั้นได้ไงวะสวยแล้วทำไงดีวะเนี่ย
โอ้ นี่คุณมาหยิกผมทำไมเนี่ย ผมขอโทษนะที่ทำให้คุณไม่ฟินน่ะ คุณก็อย่าร้องดิ เดี๋ยวผมแก้ตัวใหม่นะโอเคปะ
ก็บอกไม่ได้เป็นอะไรไง
นี่คุณโกรธผมขนาดนั้นเลยเหรอ
ฉันไม่ได้โกรธ
สงสัยคงจะโกรธเราจริงๆด้วยแหละ คิ้วยกซะขนาดนั้น
เฮ้ยโชคดีนะที่ยังมีคิ้วถ้าป๊อปเห็นหน้าตอนไม่มีคิ้วไม่รู้จะวิ่งหนีหรือเปล่า รอดตัวไปที
พิมพ์ ผมมีอะไรจะมาให้คุณด้วย
อะไรอ่ะ
นี่เขาเรียกว่าพัดลมพกพา ที่รักพกไปที่ไหนเนี่ยเย็นถึงที่นั่นเลยนี่เดี๋ยวผมจะลองให้ดู ลมแรงแรง พิมพ์พิมพ์ อะไรของเขาวะ เขาไม่ชอบเลยไงเนี่ย ไหนบ่นว่าร้อนนักร้อนหนา ว้า เย็นสบายเจ้าปลาไหลใต้ของพี่
เจ๊คะ หนูอยากได้แบบนี้เลยค่ะ เอาแบบหกมิติเลยนะคะเจ๊
<laughs> น้องคะ พี่ว่ามันเข้มไปนะ
เข้มไปเหรอ ไม่นะจริงๆหนูอยากได้เข้มกว่านี้อีก โอ้ย หนูอาพับ เกิดมาคิ้วก็ไม่มี เจ๊ เจ๊ทำให้หนูสุดความสามารถเลยนะคะ
ได้ น้องเลือกถูกคนละ พี่เจเอ ช่างสักในตำนาน นอนเลยจ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะ
เป็นไงบ้างเจ๊
สวยเลิศ ปังเวอร์ นี่จ้ะ
นี่มันอะไรอะเจ๊
ทำไมอ่ะ ไม่สวยเหรอเนี่ยเจ๊ทำตามแบบที่หนูต้องการทุกอย่างเลยนะแถมให้อีกมิติหนึ่งด้วยอ๋อเจ๊ว่าเลิศออก
เจ๊ หมวกนี้ฉันขอนะ
ทำไมวะหรือว่ามันยังฟุ้งฟิ้งไม่พอ เรียกมาเติมอีกดีไหมวะ
Low fat เจ็ดสิบแคล น่าสนใจ อ้าวพิมพ์กลับมาแล้วเหรอนั่งสิ คุณเป็นไรอะไม่สบายไปเนี่ย
อืมฉันไม่สบายนิดหน่อยอะ
แย่จัง ผมอุตส่าห์ซื้อไอติมรสชาติที่คุณชอบมาด้วยนะ สงสัยคงได้กินเองแล้วล่ะมั้ง
กินได้สิ
แล้วคนบ้าอะไรเนี่ยเขาใส่หมวกในบ้านนะฮะ
ทำไงดีอะ ป๊อปเห็นคิ้วแล้วหมดแล้วอะ ทำไมมันต้องเกิดมาไม่มีคิ้วด้วยวะ ให้ช่างสักให้ สักสนาเหมือนปิงเลย ปอมทิ้งฉันไปแล้วแน่เลยอะ ออกบ้านไปตั้งแต่เช้า ไม่กลับมาสักที
พิมพ์ คุณเลิกปิดบังผมสักทีเถอะ คุณไม่ต้องทำเพื่อผมขนาดนั้นก็ได้นะ ผมรู้ทุกอย่างหมดแล้ว ผมรู้ว่าคุณปิดบังผมเรื่องคิ้ว ผมรักคุณ ในแบบที่คุณเป็นนะพิมพ์
ถึงคิ้วฉัน เป็นแบบนี้เหรอ
คุณทำเพื่อผมมามากแล้วนะ ครั้งนี้ผมขอทำเพื่อคุณบ้าง
ทำอะไรอ่ะ
นี่ไง ผมไปสักมาร้านเดียวกับคุณเลยนะ ร้านเจ๊ตำนานไง
ได้ น้องเลือกถูกคนละ พี่ เจเอ ช่างสักในตำนาน
สักเหรอ
ใช่
คือ ฉันจะบอกว่า ฉันเพ้นท์อะ ลบออกได้
เพ้น
แต่คุณสัก ลบไม่ได้
<laughs> ลบได้ ลบไม่ได้ <laughs>
ไม่เป็นไรนะ
ขอร้องหน่อยนะ <laughs> ของจริง ลบออกได้จริงๆด้วย